สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมอาอาจจะไม่ชินนะครับผมกับลุคของผมในวันนี้เนาะก็จะออกแนวแบบว่าซีเรียสจริงจังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมจะมาทำนายให้เกี่ยวกับเรื่องกรรมนะครับผมกรรมเก่าที่ส่งผลให้คุณต้องเจออ่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำนายของผมวันนี้อาจจะเป็นอีกลุคนึงที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ชินนะเพราะปกติผมก็จะทำนายแบบแนวแบบอารมณ์ดีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าพอดีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมซึ่งค่อนข้างจะซีเรียสและจริงจังนิดนึงโทนของของเสียงดนตรีของอะไรต่างๆผมก็เลยต้องเลือกใช้ให้มันจริงจังนิดนึงนะครับผมถ้าใครที่ดูแล้วไม่ชอบหรือว่าเออไม่ชินกับลุคนี้ผมอาจจะจะรอกลับไปให้ผมทำนาย Pick a Card เหมือนเดิมก็ข้ามไปก่อนได้นะครับผมแต่อันนี้เป็นอ่าเป็นซีรีส์พิเศษที่ผมทำขึ้นเพราะว่ามีแฟนรายการขอมานะครับผมเพื่อเอาไว้ประกอบกับการทำบุญนะครับผมเพราะว่าทางเราเนี่ยทางศาสนาพุทธเราก็เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้วก็เชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจทำขึ้นมาตามที่แฟนรายการขอนะครับผมเพื่อเอาไว้เป็นอ่าบุญเป็นกุศลสำหรับประกอบในการทำบุญของแต่ละราศีนะครับจะได้อุทิศส่วนกุศลให้ไปถึงกับเจ้ากรรมนายเวรของเราโดยตรงนะครับผมเหมือนกับเป็นการเกาแล้วถูกที่คันนะครับผมก็เลยได้มีการจัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นการทำนายเรื่องกรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาตินะครับผมให้กับราศีเมษนะครับผมราศีเมษก็ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ดูให้นะครับผมว่าชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมมีกรรมในด้านใดนะครับผมการงานการเงินหรือความรักนะครับผมแล้วมีกรรมแบบไหนนะครับผมแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเป็นยังไงนะครับผมเราไปเคยล่วงเกินเรื่องอะไรไว้นะครับผมเวลาที่เราไปทำบุญหรือไป ถวายสังฆทานหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้อุทิศส่วนกุศลไปให้ถึงกับเจ้ากรรมนายเวรของเราโดยตรงนะครับผมแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับผู้ที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า แปดร้อย ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับผมและในวันเสาร์นี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเวลาเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีการจัดกิจกรรมนะครับเป็นการไลฟ์สดดูดวงให้ฟรีคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับให้กับแฟนรายการเป็นการขอบคุณแฟนรายการทุกๆท่านนะครับผมท่านใดที่สนใจก็เข้าไป ติดตามได้เลยนะครับผมในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวผมนะครับผมแล้วก็ฝากช่องทางแฟนเพจไว้ด้วยนะครับผมเพราะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สด ขอบคุณแฟนรายการในช่องทางแฟนเพจนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์เอาไว้ให้นี้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมและสำหรับท่านที่ ต้องการจะร่วมสนุกรายวันนะครับผมให้ผมทำนายดวงให้ฟรีคนละหนึ่งคำถามก็ตามกติกานะครับผมกดติดตามแล้วก็พิมพ์คำถามพร้อมชื่อและนามสกุลไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามนะครับของแต่ละราศีเนี่ยเอาไปทำนายให้ใน Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมทำนายราศีเสร็จแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะกลับไปทำนายเป็น Pick a Card จะสลับสลับกันไปนะครับผมคนที่รอคำตอบจะได้ไม่ต้องรอนานเกินไปนะครับผม และสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมได้เรียนเรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมและเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็โปรดได้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าว่าอยากจะให้ผมดูทำนายดวงแบบส่วนตัวก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทางช่องทางส่วนตัว เฟซบุ๊ก ได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนนะครับผมว่า กรรมของชาวราศีเมษเดี๋ยวผมจะเปิดไพ่แบบเทลิคอร์สให้นะครับผมจะดูให้ว่าชาวราศีเมษนะมีกรรมเรื่องอะไรนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะไปดูถึงเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติกันนะครับผมขอกรรมนะครับผม ของ ชาวราศีเมษด้วยนะครับที่ส่งผลให้ต้องเจอภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผม ขอกรรมนะครับกรรมเก่าของชาวราศีเมษนะครับผมที่ส่งผลมาให้เจอนะครับผม ขอกรรมนะครับผมของชาวราศีเมษนะครับผมที่ส่งผลมาให้เจอภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผม ขอกรรมนะครับผมของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ชาวราศีเมษนะครับผมจะมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับผมมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับผมเหมือนกับว่าช่วงก่อนช่วงที่ช่วงที่ผ่านมานะช่วงช่วงในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรมากนะครับผมแต่ว่าพอเข้ามาในช่วงนี้นะเหมือนกับเป็นช่วงที่ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพอสมควรนะมีการเสียเงินแบบที่ไม่คาดคาดไม่ถึงนะครับผมมีการมีมีภาวะที่การเงินไม่ค่อยชัดเจนแล้วมีภาวะของการเงินขาดมือนะครับผมที่สำคัญเนี่ยมีลักษณะของคนที่เข้ามายืมเงินด้วยนะครับผมให้ระวังให้ระวังเรื่องการโดนยืมเงินแล้วโดนไม่คืนนะครับผมมีเกณฑ์ค่อนข้างจะสูงนะพอไพ่ขึ้นมาออกมาเป็นหกเหรียญนะครับผมโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่านะครับผมคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่ดูเป็นเด็กกว่าหรือว่าดวงบริวงบริวารอะไรต่างๆนะครับผมมีเกณฑ์ที่เขาจะเข้ามาแล้วก็อาจจะมาเรื่องของการหยิบยืมเรื่องของการอะไรต่างๆนะครับผมแต่ถามว่าการเงินนะครับผมพอเข้าสู่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีปัญหาก็จริงนะแต่ถ้าถ้าผ่านในเดือนอ่าเดือนนี้นะครับผมผ่านในช่วงเนี้ยช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับผมจะค่อยๆดีวันดีคืนนะครับผมมีเกณฑ์ที่มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นได้นะครับผมจะดีขึ้นได้คือการเงินพอเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันดูไม่ค่อยชัดเจนดูค่อนข้างจะติดขัดค่อนข้างจะวุ่นวายอะไรก็จริงแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับผมแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับคนใกล้ตัวด้วยนะครับผมอ่ามีเกณฑ์ที่จะโดนหยิบยืมเงินแล้วก็จะทำให้มีปัญหาการขัดแย้งกันนะครับผมอ่าระวังนะสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษนะระวังระวังการเรื่องของการเงินที่อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินแล้วก็ไม่คืนหรือว่ามาโกงหรือว่ามาทำให้เราเกิดความวุ่นวายหรือว่าสับสนในเรื่องของการเงินนะมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการโดนยืมนะครับผมอาจจะโดนยืมแต่ว่าบางคนนะอาจจะโดนยืมอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะ ไม่ไม่สามารถที่จะทวงคืนได้ง่ายๆนะครับผมว่ามีกรรมที่ค่อนข้างชัดเจนนะซึ่งตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะรบกวนจิตใจคุณเหมือนกับว่าคุณน่ะมีการตั้งตั้งจิตตั้งใจหรือว่าตั้งใจทำงานหาเงินด้วยอะไรของคุณเต็มที่นะแต่ว่าคุณมาโดนเรื่องของการที่แบบว่าเพื่อนฝูงหรือคนที่อายุน้อยกว่านะครับผมแล้วก็ลักษณะของการที่มาทำให้คุณเนี่ยปั่นป่วนนะครับผมดูแล้วเนี่ยมาทำให้คุณปั่นป่วนแล้วก็ทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินซึ่งไม่ได้เกิดจากตัวของคุณเองนะตัวของคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะดีนะในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่งที่เราทำอะครับผมแต่ว่ามีคนนะครับผมมีคนที่มาก่อกวนหรือว่ามายืมเงินแล้วมาทำให้เราแล้วมาไม่คืนหรือว่ามาทำให้คุณเนี่ยต้องเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุนะมีกรรมกับคนนะครับผมมีกรรมกับคนที่มาทำให้คุณ เสียเงินเสียทองแบบที่มันไม่น่าจะเสียนะครับผม <laughs> แล้วก็ทำให้อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ทะเลาะกันกับคนคนนั้นได้นะครับผมมีเกณฑ์ที่มีโอกาสสูงด้วยนะครับที่เขาคนนั้นอาจจะเป็น อาจจะเป็นผู้หญิงนะอาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับผมหรืออาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะครับผมแต่ว่าหลักๆเนี่ยน่าจะน่าจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงหรือว่าอาจจะมาทางทางถ้าคุณเป็นผู้ชายนะอาจจะมาทางแฟนหรือทางอะไรต่างๆนะทำให้คุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเสียทองและมีเกณฑ์ที่จะต้องขัดแย้งกับคนคนนั้นนะทั้งที่เรื่องมันไม่ได้เกิดจากคุณเลยนะครับผมไม่ได้เกิดมาจากเจ้าชะตาของคนราศีเมษนะครับผมจะเป็นคนนำเรื่องมาให้นะครับผมเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าเป็นในเกณฑ์ของลูกจ้างบริวารนะครับผมมาก่อกวนแล้วก็มาทำให้คุณต้องเสียเงินเสียทองและมีปัญหาในเรื่องของการขัดแย้งกันนะครับผมทำให้คุณค่อนข้างที่จะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรนะครับผมเป็นกรรมที่ชาวราศีเมษ กำลังเจอหรือว่าเจอผ่านมาแล้วหรือว่ากำลังจะเจอต่อไปนะครับผมว่ามีกรรมมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่เกี่ยวข้องกับการที่คนเข้ามายุ่งวุ่นวายนะครับผมแล้วทำให้คุณเสียเงินเสียทองนะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะครับผมแล้วมีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นผู้หญิงหรือว่าอาจจะมาทางผู้หญิงหรืออาจจะมาทาง มาทางคนใกล้ตัวที่เป็นผู้หญิงของคุณนะไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชายอาจจะเป็นแฟนหรืออาจจะเป็นคุณแม่หรือเป็นอะไรทางอะไรก็ตามนะครับผมจะเข้ามาทางผู้หญิงนะครับผมของคุณแล้วก็จะทำให้คุณมีปัญหาปั่นป่วนถึงขั้นอาจจะทะเลาะกันได้นะครับผมเพราะเรื่องเงินเรื่องทองนะครับผมมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ชัดเจนนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมดูเจ้ากรรมนายเวรให้นะครับผม เจ้ากรรมนายเวรคุณเป็นใครนะครับผมแล้วเอ่อคุณทำอะไรไว้นะครับผมทำไม ถึงได้มาปั่นป่วนแล้วทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้นะครับผม อืมอืม เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับผมน่าจะเป็นอดีตของครอบครัวของคุณนะอาจจะเป็นคนที่เป็นคนรักหรือว่าเป็นใครในอดีตชาติที่อาจจะอยู่ในเครื่องแบบหรืออาจจะเป็นคนที่มาจากแดนไกลนะแต่มีแนวโน้มสูงที่เขาอาจจะเป็นคนรักของคุณนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่เคยอยู่ในครอบครัวของคุณนะแล้วเขามีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ในอดีตชาติของคุณนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้เหนียวพอสมควรนะครับผมเป็นคนที่ใช้จ่ายมัธยัสถ์มากนะครับผมแล้วเขาก็มีเกณฑ์มีแนวโน้มสูงที่เขาอาจจะเป็นอดีตของคนรักของคุณนะครับผมอาจจะเป็นอดีตคนรักของคุณนะสำหรับเจ้ากรรมนายเวรของคุณคนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ให้ต่อนะครับผมแล้วเขาเป็นยังไงอีกนะครับผม อืม เป็นคนที่เคยที่จะหวังที่จะสร้างในอนาคตไปกับคุณเลยนะจากอดีตชาตินะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดมากนะครับผมมีความวิตกกังวลสูงนะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเงินเป็นนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะงกค่อนข้างจะเคี่ยวนะสำหรับคนที่เป็นคู่รักจากของคุณจากอดีตชาติคนนี้นะครับผมแล้วเขาก็มาก่อกวนคุณมาทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะครับผมกับกับกับเรื่องของคนที่เข้ามาแล้วมาทำให้คุณเสียเงินเสียทองเนี่ยคนคนนี้นะครับผมมีโอกาสมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติที่เป็นอดีตคนรักของคุณนะครับผมเพราะว่าขึ้นมาไพ่เป็นอ่าสองถ้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับผมแล้วฝั่งคุณเป็นยังไงแล้วคุณไปทำอะไรกับเขาเอาไว้นะครับผมเขาถึงได้มาตามจองเวรกับคุณในชาตินี้นะครับผม อืม โอ้ชัดเจนเลยครับผมว่าคนในอดีตชาติของคุณเนี่ยเป็นคู่รักของคุณแน่ๆนะครับผมว่าขึ้นมาเป็นเลเวอร์ด้วยนะครับผมอ่าแล้วคุณนะมีเกณฑ์ที่อาจอดีตชาติที่แล้วของคุณเนี่ยคุณน่าจะเป็นทหารหรือว่าคุณน่าที่จะทำงานอ่าเป็นอยู่ในอยู่ในวังหรือว่ารับใช้อ่าพระองค์หรืออะไรต่างๆนะครับผมว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นทหารนะครับผมแล้วคุณก็เหมือนกับว่าคุณน่ะ ทิ้งเข้าไปนะครับผม <laughs> คุณทิ้งเข้าไปนะอ่าคุณเป็นลักษณะที่คุณน่ะต้องไปรับใช้ชาติหรือคุณต้องไปทำอะไรต่างๆนะครับผมแล้วทำให้คู่รักของคุณจากอดีตชาติเนี่ยถามว่าคุณน่ะผิดไหมคุณก็ไม่ได้ผิดนะครับผมเพราะว่าคุณก็ต้องไปทำอะไรของของคุณทำตามหน้าที่ที่คุณต้องรับมอบหมายแต่ทีเนี้ยคู่รักของคุณคนนั้นนะครับผมน่าจะเป็นผู้หญิงนะอ่าเขาก็ได้รับความลำบากยากจนข้นแค้นนะครับผมอ่าเขาได้รับการยากจนข้นแค้นแล้วเขาทำให้เขารู้สึกจมแล้วรู้สึกโหยหารู้สึกคิดถึงคุณนะคุณมีลักษณะของการที่คุณต้องเดินทางแล้วก็ต้องไปรับใช้ชาติต้องไปต่อสู้เพื่อเพื่ออ่าเพื่อประเทศชาตินะครับผมถามว่าคุณผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับผมทำให้คุณต้องมารับผลกรรมในตอนนี้นะครับผมทำให้ขัดสนในเรื่องของการเงินแล้วก็ทำให้คุณต้องมีมามีปัญหากับตัวของผู้เรื่องของผู้หญิงนะเพราะว่าคู่อดีตคนรักของคุณเนี่ยเป็นเป็นอ่าเป็นผู้หญิงนะครับผมส่วนตัวของคุณเนี่ยในภพชาติที่แล้วคุณน่าจะเป็นผู้ชายน่าจะเป็นทหารนะอ่าแล้วคุณต้องเดินทางไปรบไป ไปต่อสู้กับข้าศึกเพื่อประเทศชาตินะแล้วคุณก็มีลักษณะของการที่ทิ้งเขาให้ลำบากนะครับผมที่ทิ้งเขาให้ลำบากแล้วเขาก็มีลักษณะของการที่ยากจนข้นแค้นจนแบบว่าบางวันก็อดมื้อกินมื้อ นะครับผมเพราะว่าคุณอาต้องต้องไปเดินทางไปรับใช้ชาตินะครับผมอาจจะถามว่าเป็นความผิดของคุณไหมก็ไม่ได้ผิดนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเพียงแต่ว่าในความที่เขาทุกข์นะครับผมในการที่เขาทุกข์แล้วเขาต้องจมอยู่กับการแบบว่าสูญเสียตรงนั้นนะครับผมก็เลยทำให้เขาในภพชาตินี้เขามารบกวนคุณเขามาจองเวรกับคุณนะครับผมเป็นการที่จองเวรแล้วก็ทำให้คุณมีปัญหากับผู้หญิงนะครับผมที่เข้ามาหยิบยืมเงินคุณหรือว่ามาเอาเงินของคุณแล้วทำให้คุณมีปัญหากับทางการเงินนะครับผมคุณมีเวรมีกรรมกับผู้หญิงซึ่งน่าจะเป็นอดีตของคนรักคุณนะครับผมมาในภพชาตินี้เขาก็เลยมาเหมือนกับมาตามจองเวรคุณมาในรูปของผู้หญิงนะครับผมที่มาทำให้คุณมีปัญหากับเรื่องของการเงินการทองแล้วก็อยากจะทำให้คุณรับรู้ในช่วงที่เขาแบบว่าไม่มีเงินที่คุณต้องไปทำแต่ถามว่าคุณก็ถือว่ามีบุญบารมีมีบุญญาธิการก็น่าจะสูงนะเพราะว่าคุณก็เป็นทหารไปรับใช้ชาติไปเดินทางทำเพื่ออะไรเพื่อประเทศชาติแต่ว่าตรงนั้นนะครับผมที่ที่มันก็เหมือนกับเป็นดาบสองคมอ่ะคุณได้รับผลบุญนะในช่วงนี้ทำให้คุณก็ไม่ได้ย่ำแย่มากนะครับผมเป็นเป็นกรรมเล็กๆนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษแต่ว่าถ้าหากว่าคุณอุทิศส่วนกุศลผลกรรมตรงนี้ให้กับอดีตคนรักของคุณที่มาก่อกวนคุณเนี่ยที่มาทำให้คุณต้องมาเจอปัญหากับการเงินแล้วทำให้คุณมีดวงที่จะต้องไปขัดกับผู้หญิงนะครับผมไปขัดแย้งกับผู้หญิงเนี่ยอ่ะเพราะว่าผลกรรมจากอดีตคนรักของคุณคนนี้แหละที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับผมเราก็มาก่อกวนคุณมาทำให้คุณต้องอ่าต้องเสียเงินเสียทองในภพชาตินี้นะครับผมอ่ะดังนั้นแล้วทางแก้นะครับผมคุณก็ไปทำบุญนะครับผมอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณในคนนี้นะครับผมในคนนี้แล้วคุณก็เจาะจงไปเลยนะครับว่าอยากจะทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลผลกรรมไปปล่อยนกปล่อยปลาไปเลี้ยงอาหารคนพิการหรือว่าไปทำสังฆทานหรือทำอะไรต่างๆนะครับผมแล้วคุณก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นผู้หญิงเป็นอดีตคนรักของคุณคนนี้นะครับผมที่คุณเคยที่จะล่วงเกินเขาเอาไว้เคยที่จะปล่อยให้เขาต้องแบบว่า ต้องตกระกำลำบากนะครับผมจากการที่คุณจะต้องเดินทางออกไปไปรบไปรับใช้ชาติของคุณนะครับผมถามว่าคุณผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเป็นหน้าที่เป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบแต่ในความที่เขาทุกข์ยากเขาลำบากตรงนั้นนะครับเขาก็เลยอยากจะให้คุณมาลำบากบ้างนะครับผมมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการจองเวรจองกรรมกันนะครับผมแต่ถ้าว่าคุณมีการที่ตั้งทำบุญแล้วก็ตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาบ้างนะครับผมก็จะทำให้กรรมของคุณตรงนี้เบาบางลงนะครับผมแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่กรรมใหญ่นะครับผมเป็นกรรมเล็กๆนะครับผมเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องไปทำนะภพชาติที่แล้วของคุณเนี่ยมีเกณฑ์นะครับผมตามตามหน้าไพ่นะอ่ามันมีเกณฑ์สูงที่คุณอาจจะเป็นทหารนะครับผมเป็นทหารเป็นผู้ชายนะแล้วคุณก็ได้เดินทางไปรับใช้ชาติแล้วคุณก็ได้ปล่อยให้คุณรักของคุณเนี่ยต้องคิดถึงต้องลำบากต้องอะไรต่างๆมาในภพชาตินี้เขาก็เลยมาก่อกวนคุณทำให้การเงินการทองของคุณเนี่ยพอคุณจะมีเงินมีอะไรคุณก็มามีเหตุทำให้จะต้องเสียเงินเสียทองกับผู้หญิงนะครับผมมันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นกรรมของคุณในภพชาตินี้นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณ ถ้าใครที่เชื่อนะครับผมอันนี้ก็เกี่ยวกับความเชื่อด้วยเนาะถ้าใครที่เชื่อแล้วก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขานะครับผมจะทำให้เรื่องของการเงินการทองหรือว่าคนที่ติดหนี้คุณนะครับผมผู้หญิงที่ติดหนี้คุณเนี่ยเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่เอาตรงเนี้ยมาคืนคุณได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับผมสำหรับท่านที่เชื่อนะก็อย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับผมแต่ถ้าสำหรับท่านที่คิดว่าเอ้ยไม่เชื่อไม่ไม่น่าอะไร <laughs> เป็นงมงายอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ผมก็ดูให้แล้วก็ใช้ไพ่นะครับผมใช้ไพ่ยิปซีเป็นสื่อกลางให้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่เราทำเผื่ออาจจะได้พบในสิ่งที่ดีขึ้นหรือจะทำได้ทำให้กรรมของเราเบาบางลงนะครับในเรื่องของการเงินการทองสำหรับชาวราศีเมษแต่ก็ดูแล้วไม่ใช่กรรมใหญ่อะไรนะครับผมเป็นกรรมเล็กๆนะครับผมแต่ถ้าคุณทำตรงนี้แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปตรงนี้อาจจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นการเงินการทองของคุณดีขึ้นได้นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมอ่ะแล้วสำหรับในวันนี้ก็จบการทำนายของชาวราศีเมษเพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ใครที่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับผมว่าคลิปอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่ มีความคิดเห็นยังไงนะครับผมมีการอะไรหรืออยากจะแนะนำอะไรกับช่อง Tarot with Tul ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมแล้วถ้าหากว่าใครที่ ติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกเรื่องทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ